ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ด่วนมวลน้ำไหลทะลักเชี่ยวกรากกัดเซาะคอสะพานชำรุดเร่งซ่อมแซมด่วนแอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นของวันจันทร์ที่สามมกราคมนะครับโดยก่อนที่เราจะไปดูในด้านของภาพข่าวสารที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของการสรุปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่กันนะครับรวมถึงการพยากรณ์อากาศประจำวันในวันนี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับโดยจากการสรุปข้อมูลอุบัติเหตุทางท้องถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน ห้า วันของการรณรงค์นะครับชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ประจำวันที่สองมกราคมเกิดอุบัติเหตุแล้วสามร้อยเจ็ดครั้งบาดเจ็บสามร้อยสิบเอ็ดรายเสียชีวิตสามสิบสี่รายนะครับส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดไม่พ้นรถจักรยานยนต์นะครับอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนรถกระบะรองลงมานะครับอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และรถยนต์อยู่ที่ สามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนประเภทของถนนที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดเป็นถนนทางหลวงนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาถนนในอบต สามสิบสองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมถึงถนนหลวงชนบทนะครับอันดับที่ สามสิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนช่วงเวลาของการเกิดอุบัติเหตุส่วนมากจะเป็นช่วงพลบค่ำนะครับ สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกามากที่สุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ และรองลงมานะครับในช่วงดึกอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีจนถึงเที่ยงคืน ยี่สิบจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ และช่วงที่เกิดอุบัติเหตุน้อยนะครับ สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบห้านาฬิกาและ สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุหลักๆเลยนะครับก็คือขับรถเร็ว สามสิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ดื่มแล้วขับ ยี่สิบเก้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ตัดหน้ากระชั้นชิด สิบเก้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยอุบัติเหตุรายจังหวัดสูงที่สุดในวันที่สองมกราคม อยู่ที่บริเวณจังหวัดตรัง สิบสอง ครั้งนะครับบาดเจ็บสูงที่สุดอยู่ที่กาญจนบุรี สิบห้า คนและเสียชีวิตสูงที่สุดกรุงเทพมหานครและอุดรธานีจังหวัดละสามรายส่วนอุบัติเหตุสะสมในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง สอง มกราคมรวม ห้า วัน เกิดอุบัติเหตุแล้ว สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง บาดเจ็บ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ราย เสียชีวิตมากอยู่นะครับ สองร้อยหกสิบสาม ราย สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดอยู่ที่ขับรถเร็ว สามสิบห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ดื่มแล้วขับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และตัดหน้ากระชั้นชิด สิบหกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดไม่พ้นรถจักรยานยนต์ แปดสิบหกจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ รถกระบะ หกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายนะครับ รถยนต์ สามจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเส้นทางการเกิดอุบัติเหตุถนนหลวงนะครับ มากที่สุด สามสิบเก้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ถนนในอบต สามสิบสี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถนนในเมืองเทศบาล สิบเอ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุไม่พ้นช่วงดึกนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ถึงเที่ยงคืน สิบเก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาติดๆช่วงพลบค่ำนะครับ สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สิบแปดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ และ อันดับสุดท้าย สามนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง หกนาฬิกาของวันถัดมานะครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุบัติเหตุสูงที่สุดอยู่ที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ แปดสิบสอง ครั้ง บาดเจ็บสูงสุดก็เชียงใหม่เช่นกันนะครับ เจ็ดสิบแปด คน เสียชีวิตสูงที่สุดอยู่ที่กรุงเทพมหานคร สิบเจ็ด รายนะครับ ดังนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะครับ ไม่ขับรถเร็วไม่ดื่มแล้วขับ ไม่ขับแบบตัดหน้ากระชั้นชิด ต้องระมัดระวังช่วยกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันป้องกันและลดอุบัติเหตุ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้ว น้ำมากน้ำเชี่ยวที่บริเวณตำบลหานเทา อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง เนื่องจากนะครับ สะพานข้ามคลองบ้านทะเลเหมือง ถนนสายหานเทาป่าปาก ในพื้นที่หมู่ที่ห้า ชำรุดด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากทำให้คอสะพานชำรุด ผู้สัญจรโดยใช้รถยนต์รถจักรยานยนต์ ใช้รถใช้ถนน ต้องใช้ทางเบี่ยงแทนนะครับในช่วงนี้ รวมถึงขอให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินทาง ในขณะนี้นะครับ ในเรื่องของกำนัน แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประสานงานไปยังผู้ที่รับผิดชอบ รีบดำเนินการโดยด่วน และหลังจากนั้นนะครับ กรมทางหลวงชนบทได้ซ่อมแซมเส้นทางพร้อมดำเนินการเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการสัญจร แม้ว่าจะมืดจะค่ำฝนตกไม่เป็นอุปสรรคนะครับ ซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขซ่อมแซมอย่างรวดเร็ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจที่นี่หันเทาซิตี้ในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ บริเวณประเทศไทยทางตอนบนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทำให้ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงลมกระโชกแรงในบางพื้นที่โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนภาคกลางภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นแค่ในตอนเช้านะครับส่วนในช่วงกลางวันในแต่ละพื้นที่ก็จะมีอากาศร้อนส่วนยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวอากาศหนาวจัดอุณหภูมิประมาณ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสยอดภูบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุดประมาณ แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องทำให้ภาคใต้ทางตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องโดยอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างจากฝั่งสูงได้ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกขอให้ระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งหรือ Storm Surge ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวันคือวันที่สี่มกราคมนะครับส่วนพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนระวังและรักษาสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือในวันนี้และวันพรุ่งนี้ สามถึงสี่ มกราคมยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวแต่จะเริ่มมีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับอุณหภูมิประมาณ สิบสี่ จนถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวอากาศหนาวจัดอุณหภูมิประมาณ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสจากการพัดเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวลมกระโชกแรงอุณหภูมิประมาณ สิบห้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิประมาณ แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในด้านของบริเวณภาคกลางนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรงอุณหภูมิประมาณ สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรงอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรงอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำเข้ามาความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวเราจะไปดูพื้นที่ฝนของบริเวณภาคใต้กันนะครับบางพื้นที่ก็ยังมีฝนเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยบริเวณภาคใต้ทางตอนบนนะครับฝั่งตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าส่วนทางตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่โดยฝนตกหนักในวันนี้จะเน้นบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงบริเวณจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิทางตอนบนนะครับ ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลยังคงมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้ประมาณ สอง เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนในด้านของบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส จากการพัดเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ บริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศเย็นในตอนเช้า บริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน บริเวณพื้นที่ไหนบริเวณภาคใต้ บริเวณพื้นที่ไหนมีฝน บริเวณพื้นที่ไหนมีลมกระโชกแรง มีคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์คอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและตลอดไป โชคดีมีความสุขขอบคุณและสวัสดีครับ